เอาละค่ะ ถึงคลิปนี้นะคะ เพื่อนๆก็คงจะรู้กันแล้วว่าเลนส์ Airwear ของ Essilor ช่วยให้ดวงตาของเรานั้นปลอดภัย เพราะว่าเลนส์ไม่แตก กระแทกยังไงก็ไม่แตกค่ะ คลิปนี้นะคะ แอร์ก็เลยจะเอาคอมเมนต์ของเพื่อนๆในเฟซมาทดลองให้ดูกันค่ะ คอมเมนต์นี้นะคะมาจากคุณกัญญรัตน์นามคันที บอกว่านั่งทับให้แตก แฮชแท็กเลนส์ทุบไม่แตกเป็นยังไงนะคะ เรามาลองดูกันค่ะ ไม่แตกจริงๆด้วยค่ะ แต่สงสัยแอร์จะเบาไป แอร์มีพี่หมูมาช่วยค่ะ ไม่แตกจริงๆด้วยค่ะ เลนส์แว่นตา Airwear จาก Essilor ทนทานกว่าเลนส์ทั่วไปถึง สิบสอง เท่า ใสสุดๆ นานเท่าไหร่ก็ไม่มีเหลือง เบาสบายกว่าเลนส์ทั่วไปถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีรอยแว่นกดที่จมูกด้วยค่ะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคลิปต่อไปเราจะมาทดลองอะไรกัน
Airwear Safety Choice for Eyes จาก Essilor.